What do you like?
Fato, fato.
What do you like about Transfer Factor?
Fato, fato.
You like it or you love it?
I love it.
Why, it tastes good?
Chewable Tri-Factor Formula สำหรับเสริมภูมิคุ้มกันให้คนที่ท่านรักตั้งแต่เยาว์วัย รับประทานง่าย อร่อย เหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ สามารถเพิ่มการทำงานของเซลล์เพชฌฆาตได้ถึง สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วยง่าย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอยู่ในภาวะสมดุล รวมถึงโอกาสการลดการเป็นโรคร้ายในอนาคต ส่วนประกอบสำคัญ มิลค์โปรตีนไอโซเลต หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม โปรตีนจากไข่แดง หกสิบ มิลลิกรัม คุณประโยชน์ เหมาะสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ เพิ่มความอร่อยด้วยรสนมซิตรัสครีม ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ทำให้สุขภาพดี ไม่เจ็บป่วยง่าย ป้องกันไข้หวัด ป้องกันการติดเชื้อ หายจากการติดเชื้อได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องขึ้นอยู่กับยาปฏิชีวนะ ลดปัญหาภูมิแพ้ต่างๆ เช่นลมพิษ น้ำมูก ผื่นคัน หอบหืด ไซนัสอักเสบ ปรับสมดุลของภูมิคุ้มกัน ต่อโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่ง โรคแพ้ภูมิตัวเอง หรือโรค เอส แอล อี โรครูมาตอยด์ โรคสะเก็ดเงิน ข้อต่ออักเสบ เกาต์ ข้อล็อก โรคกระเพาะ และการอักเสบในระบบทางเดินอาหาร สามารถเพิ่มการทำงานเซลล์เพชฌฆาตได้ถึง สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทำให้ร่างกายสามารถขยายความสามารถในการตอบสนองต่อการติดเชื้อ และต่อสารก่อมะเร็งได้มากขึ้น หากท่านมีข้อสงสัยประการใด กรุณาโทรไปที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า ทวนอีกครั้ง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า หรือหาข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามแปดห้า ดอท คอม
What do you like?
Fato, fato.
What do you like about Transfer Factor?
Fato, fato.
You like it or you love it?
I love it.
Why, it tastes good?
Yep.